วันนี้เราทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ ใช้2ห่อห่อละ1 กิโล นะคะ เราทำเยอะเพราะว่ามีแต่คนทานเยอะๆค่ะ <laughs> ต้อง ก็ใส่มีแครอทนะคะ มีแครอทมีโปรตีนเกษตร ปรุงเครื่องลงไปเนาะใส่น้ำมันปรุงเครื่องใส่ซอสใส่อะไรลงไปใส่น้ำตาลด้วยนะคะ เราปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็จะวันนี้เราจะ ใส่ผักชายานะคะ ผักชายาแทน ผักคะน้านะคะ ผักชายาหรือผักผงชูรสนี่นะคะ แล้วก็จะมีถั่วงอกด้วยนะคะ ค่ะ ถั่วงอกใส่ลงไปเลย ถ้ามันไม่นัวเราก็มาปรุงข้างนอกได้นะคะ ลดไฟนิดนึง เพราะว่ามันสุกแล้ว เราไม่ได้ใส่ไอ้ ซีอิ๊วดำนะคะเพราะว่าสีมันจะ พอนานไปสีมันจะคล้ำนะคะ แล้วก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับซอสนะคะ มีน้ำตาล นะคะมีผงปรุงรส แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยเนาะ เต็มกระทะเลย <laughs> ใส่แครอทเพิ่มสีสันให้มันดูน่ารับประทานนะคะ ถ้าเรามีแบบโปรตีนแผ่นนะ ไม่ใช่เต้าหู้แผ่นนะคะ ก็ใส่ลงไปได้โปรตีนแผ่นก็ใส่ได้นะคะเราก็ต้องไปแช่น้ำก่อนให้มันนิ่มแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย ผัดซีอิ๊วอร่อยๆค่ะ 2 กิโลนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเนี่ย เต็มกระทะเลย อิ่มหนำสำราญกัน ถ้าคนทานน้อยก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่บ้านเรามันทานเยอะ <laughs> อยู่กันสองคนแต่ว่าเราก็เอาไปฝากเพื่อนด้วยอะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ